แม่บอกว่ามีรังนิ่มอยู่ข้างบ้านเนาะก็เอาควันมาลนมันละตัวมันบินไปเกือบหมดละก็จะมาตัดเนาะ ถ้าตอนมันมีตัวก็คงไม่กล้าเข้ามาแล้วเนี่ยตัวมันเริ่มไม่มีตัวแล้ว เอาไฟมาลนมันตั้งหนักโอ้ ฮ้อน <laughs> ยกมาได้แล้ว ยกมาได้ฮ้อน ก็ พอแล้ว โอ้โห นี่ คือ รังผึ้งที่เจ็บเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นรังนี้เนาะเออเจ็บเมื่อกี้โอ้โห อร่อยเลยแม่ซัดใหญ่เลยอ่ะโอ้โห โอ้โห นี่แหละเออโหอร่อยไหมแม่
อร่อยหวาน
อร่อยหวานเนาะสดสดอ่ะ เจ็บเมื่อกี้อ่ะโอ้โหมันต่อย โอ้โหต่อยโดนมือนิดนึงดีนะไม่เข้าลึก แม่เปรี้ยวปากโอ้ย